จังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีแห่เทียนพรรษา ประจำปี 2566 122 ปี ถ้วยราชไฟถ้ำงามล้ำเทียนพรรษา ระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม 2566 ณ บริเวณถนนทุ่งศรีเมือง อุบลราชธานี เบิ่งวิถีคนทำเทียน การตกแต่งต้นเทียนตามคุ้มวัดต่างๆ กิจกรรมถนนสายเทียน สายถ้ำ การจำหน่ายสินค้าชุมชนโอท็อป เบิ่งขบวนแห่เทียนพรรษาภาคกลางคืน ประกอบแสงเสียง พิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทาน และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน เป็นเทียนชัยมิ่งมงคล นำขบวนเทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี เบิ่งความสวยงามและยิ่งใหญ่ กับขบวนแห่เทียนพรรษา ประเภทแกะสลัก ติดพิมพ์ และเทียนโบราณ งานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี 122 ปี ถ้วยราชไฟถ้ำ งามล้ำเทียนพรรษา
เดี๋ยวผมรับเองครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
อ้าว แล้วแม่ทำอะไรอยู่
แม่ทำอะไรอยู่ครับ
ล้างจานอยู่ครับ
ล้างจานอยู่ครับ
ใครโทรมาลูก
พ่อโทรมาครับ
แม่ทำกับข้าวป่ะ
แม่ทำกับข้าวหรือเปล่าครับ
มีน้ำพริกกะปิที่พ่อชอบด้วยนะ
มีน้ำพริกกะปิที่พ่อชอบด้วยครับ
พ่อจะกลับหรือยัง
พ่อจะกลับหรือยังครับ
เฮ้ยไม่ต้องรอนะ เดี๋ยวพ่อไปกินเหล้ากับเพื่อน
พ่อเลิกงานดึกครับ
พวกเขารักคุณมากนะครับ คุณน่ะรักพวกเขาบ้างหรือเปล่า?